ตอนนี้เราจะตำน้ำพริกนะครับปลาย่างนะครับปลานิลย่างนะครับปลาเผา แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาตำนะครับใส่ พริกลงไป6เม็ดนะครับแล้วก็หัวหอมนะครับ2หัว แล้วก็เดี๋ยวใส่มะเขือเทศด้วยนะครับมะเขือเทศย่างนะ เดี๋ยวรอปลาสุกนะครับ นี่ครับปลาของเรานะครับกำลังย่างอยู่อันนี้มะเขือเทศนะครับพร้อมสุกแล้วพร้อมที่จะเอาไปตำแล้วนะครับอันนี้ปลาเผานะปลานิล เราทาเกลือนะครับที่เกล็ดของมันนะครับจะได้หอม นี่ย่างในเตาถ่านอย่างดีนะครับเพราะว่าจะมีกลิ่นหอมมันนะ อันนี้เราต้มนะครับต้มผักกูดนะฮะลวกยอดผักกูดนะครับเพื่อที่จะมาทานกับน้ำพริกนะครับ นี่กำลังจะเดือดแล้วครับ นะฮะ ผักกูดเราปลูกเองนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับน้ำจะเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ พอต้มให้เดือดนะครับเราก็จะเอาลงเลยนะครับมันจะได้สดๆเขียวๆอยู่นะถ้าจะต้มนานนะครับถ้าต้มนานแล้วมันจะซีดไม่อร่อย นะครับ นี่ครับน้ำเดือดแล้วนะครับผักกูดที่เราลวกนะครับ ยอดอ่อนมากเลยนะครับกรอบแน่นอนนะฮะ อันนี้เป็นอาหารบ้านๆนะครับ อันนี้เราเอาหนังปลาออกนะครับนะเอาเกล็ดมันออกนะครับแล้วเราก็จะตักเอาเนื้อตัวนี้นะฮะมาตำนะมาตำน้ำพริกนะครับ จากนั้นเราตำเลยนะครับ เราตำเลยนะครับเราตำเลยนะฮะตำน้ำพริกปลานะครับ พอปลาเริ่มละเอียดนะครับเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปใส่มะเขือเทศเลยครับใส่มะเขือเทศลงไปเลยโอเค นะครับเราใส่มะเขือเทศลงไปแล้วนะครับตำรวมกันเลยนะฮะแล้วก็ปรุงรส นะ ใส่น้ำปลานะครับครึ่งช้อนใส่น้ำมะนาว นะครับ ครึ่งช้อน นะ มะเขือเทศที่เราเผานะครับก็อันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาเผานะครับ ไม่ใช่ปลาทูนะปลานิลครับอันนี้นะ ส่วนปลาย่างของเราก็ใกล้สุกแล้วนะครับที่เราแกะออกมาเมื่อกี้ ตามต่อเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนะฝากกับกดติดตามที่จะหาคลิป เมนู นะครับบ้านๆนะครับมาฝากพวกเรานะครับแล้วก็เมนูที่ สำหรับครอบครัวนะครับ ขอบคุณครับ